สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการขี้เมาเข้าครัวครับผม วันนี้ขี้เมาเข้าครัวจะพาไปทำเมนูอะไรไปติดตามชมกันเลยครับ เบิ่งปลานวลจันทร์ จักโตทั้งหมด
10แล้วมันใส่เดียวกันเบิดได้ดี
อันนี้ติดเบ็ดด้วยครับนี่
บ่แม่นปลาซื้อ
บ่แม่นติดดังเด้
บ่ดังบ่ติดเด้อ หลุดเบิดนี่
ดังก็สิว่าจักเส้นบ่นี่
7-8 เซนนี่ล่ะแต่มันบ่ค่อยติดเด้ปลานี่มันหลุดออกได้
มันแห้งวะ
พอๆกันกับอีโซบอะ ดึงคันเบ็ดลอกออก ให้เบิดเลยบ่วะ
อันนี้ไว้หมก
เออไปหมด หมกขี้ปลา
ได้มาสดๆร้อนๆเลยเดะนี่ ตกปลามา
ต้นหอมตัวหัวกะ หัวกะคั่ว โอ้ยคันมันไปต้นน้ำเราเมื่อคืนน่ะ
ขี้เมาเข้าครัวอีกแล้ว
มันกินช่วงเช้า กินขยี้เลยอ่ะ เกี่ยววัดวางไว้วัดวางไว้วัดวางไว้แล้วค่อยเอาทีละคัน หาคัน แต่ยังมื้อคืนบ่ปานใด มันไปกินช่วงเช้า กับช่วงแลงช่วงหลังฝนตกก็หยุดนั่นน่ะ
เดี๋ยวไปเบิ่งในครัวต่อเอาไปลาบแล้ว
นะเบิ่ง
2-3 ตัว
สองตัว
มื้อนี้ จักเมนูมื้อนี้
จัก
<laughs> โอ้ พ่อครัวกับข้าวดูดู อันนี้ลาบบ่
เออ
อันนี้ลาบ เอาแต่เนื้อเนาะ
เออ หนังมันต้ม
หนังกับกระดูกกับหัวต้ม
หัวต้ม
สูตรผมเอง นี่มาเล่นบ้านไอ้สันครับโอ้บ่ได้มาเล่นดนล่ะ <laughs> มาเยี่ยมมายาม ตั้งแต่เช็คตัวมาจะเช็คตัว
สองตัว สองตัวบ่เบิด
สองตัวก็หลาย
สองตัวบักหลายมันพุ่นน่ะ
ต้มหัว ปันลาบ มาพบกับเชฟวิทย์ครับวันนี้
เอาอีกเลย
เอาอีกแล้ว
<laughs>
โอ้ย นี่ครับผม ผักเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นต้ม ใส่ใบบักหัว
นี่เลยเปื่อยเลยนะ นี่ละ
ต้มปลาแซ่บๆ
มา ที่เมาเข้าครัวอีกมัน
พี่น้องเขาคั่วคือเก่าล่ะครับพี่น้อง
น้ำเขาจึงคุณ วันใส่บะขามดิบเนี่ยบะขามดิบเนี่ยน้ำเขาจึงคุณเนี่ย หัววุ้นบ่ได้ใส่เกลือนี่ อ่ะ
เอาได้
ครับ
เอาได้เอาได้ ไม่ว่าเอาได้
คนแห้งบ่ได้ได้มนอีหลีเด้
มุนแล้วเสร็จแล้วหนึ่งเมนู
โอ้ย นิดเดียว
อุ้ยคักจะนอนทางนี้
ใส่ข้าวคั่วหอมเข้าไปนี่ไว้ สวยไงบ่ได้นี่
โอ้ตัวนี้ก็หลายพวกแห้ง
สองตัวตัวไงเนาะตัวพี่ซ้ำพี่
ซ้ำเขียน
ขนาดไอ้บ่ได้รอเอาหลายปานใดเนี่ยเหลือติดกระดูกใส่ต้มแม่น้ำ
พอได้แทะ
คนไหนบ่ได้ม่วนอุ้ย
มันสิมุน
จุรส
ปรุงด้วยบัดครับพี่น้องบัดที่นี่
ใส่หลายเสียบหลายเพิ่นว่า
ใส่เลย
เผ็ดเท่าใด
แดงเจไว้
เผ็ดแห้งเท่าใดใส่หน่อยนึง
ยังเราว่าเว้นเขาก็มีลูกโดดอยู่
ข้าวคั่วคั่วใหม่ๆคักบ่โทษแนวนี้
หอมเลย คนมันคนเข้ากัน ลาบปลานวลจันทร์นี่พี่น้อง เติมสีสันลงไป ใส่ผักเข้าไปหน้าตาคือเลย
ตอนชิมก่อนใส่ผักมันต่างกันไหนใส่ผักไว้แล้วมันเข้าไปเดียวนี่มันต่างกันอยู่เลย รสชาติมัน
หอมผัก เอาชิมเบิ่ง
ขาดนัวขาดนัว
หัว เติมลงไป ปลานวลจันทร์ตกปลาได้แล้วนี่พี่น้อง
โอ้ย จานหมกไงผมได้นี่
10 กว่าตัวแต่ว่าเอาเห็ดแค่2ตัว
คัก คักเดี๋ยว
อะไรมันวะ เสียบ ขายครับพี่ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มันจะแล้วมันจะแล้ว
หมอนีมงออกเสาลูกนาทีสุดท้ายหนึ่งครับ
เกิดทำด้านตัวนั้น
เอเวอร์ตันได้ยิงหลายกว่า
เอาได้เอาได้เบิ่งกันนะ
เด้อพี่น้องเด้อ ต้มปลาละปลาน้ำกัน
ต้มหัวปลา
ต้มหัวปลา มันกักอยู่ดิ
อร่อย
อร่อย เกียบอลพร้อมเป็นไงล่ะ
ซากะซากะ
กินข้าวแรงนำกันเด้อบัดนี้
มักสมจักหน่อยบ่ แต่ว่าซ้ำนี่ได้บ่เคยใส่นี่ได้ล่ะบ่ใส่บ่ผสมเลย
ธรรมดา ส้มไรก็แซ่บ คันส้มต้องเอาคุณส้มมดแดง
บ่ไอ้ลาบนี่สมบ่อันนี้เนาะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับกินข้าวก่อนมาที่นี่ ปวดตัวปวนมาแล้วก็สิฟ้าวกินข้าวว่าแม่นหยังเนี่ย
เอาเนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ย
มาแล้วบ่
มัน